สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็พบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เป็นเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนค่ะ หนังสือแบบเรียนที่นักเรียนจะต้องเตรียมไว้นะคะ ก็คือเป็นทักษะภาษาเล่มที่หนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนจะเป็นใครและเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวครูนุ้ยจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอย ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอย เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย สำหรับเจ้าเนื้ออ่อนนะคะ คุณครูจะอ่านเป็นทำนองเสนาะให้นักเรียนฟังนะคะ ซึ่งบทนี้เนี่ย จะเป็นบทเพลงกล่อมเด็กนะคะ ที่คนไทยเนี่ยใช้ร้องเพลงกล่อมลูกนอนในอดีตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟังพร้อมกันเลยนะคะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ่ย อ่า นี่ก็คือบทเพลงกล่อมเด็กเจ้าเนื้ออ่อนนั่นเองนะคะ เพลงของแม่จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยนะคะ เขาก็จะพูดถึงแม่นะคะ ที่คอยดูแลลูกนั่นเองเนาะ เนาะ แล้วก็ลูกเนี่ยก็มีความรักให้แม่ แม่ก็มีความรักให้ลูกนะคะ แต่จริงๆแล้วในครอบครัวเราหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่แม่คนเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งใครบ้างเยอะแยะมากมายเลยนักเรียนดูอีกฝั่งหนึ่งของสไลด์ได้เลยนะคะ เราจะอ่านไปพร้อมกันเด็กๆสามารถอ่านตามครูนุ้ยได้เลยนะคะ ฉันรักลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน ฉันรักปู่ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู เห็นไหมคะ มีคนมากมายเลยนะคะ ที่รักแล้วก็หวังดีกับเรา แล้วเราก็รักแล้วก็หวังดีกับเขานะคะ หลังจากที่เราอ่านเจ้าเนื้ออ่อนเอยไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมคำในช่องว่างกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย จุดจุดจุดรักจุดจุดจุดใครคะ ก็จะต้องเป็น มอแอแม่ไม่เอก แม่นั่นเองนะคะ แม่ใช้แม่เติมไปแล้วก็ขีดค่าเลย ต่อมาแม่รัก ฉัน ฉออะนอ ฉันนะคะ ฉันนอน นอนเปล ปอลอเอ เปลค่ะ แม่จุดจุดจุดให้ฉันฟัง แม่ทำอะไรคะ แม่ร้องเพลง รอองอรองไม่โทร้อง พอรอเองอเพลงนะคะ ให้ฉันฟัง ก่อนจุดจุดจุดก่อนอะไรเอ่ย ก่อนนอนนั่นเอง นออนอนอน นะคะ โอเค เยี่ยมมากเลย ต่อมานะคะ ในหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เราก็นำคำต่างๆไปเติมให้ตรงกับรูปภาพเลยค่ะ ก่อนนอนฉันชอบร้องอะไรคะ ร้องเพลงนั่นเอง มีคำว่าร้องไห้ ร้องลำ ร้องเพลง ร้องกล่อม ร้องตะโกนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ละคำมาเติมกัน ตอนนี้ร้องเพลงไปแล้ว แต่ไม่ชอบร้องอะไรแงแง ร้องไห้นั่นเองอ่าก่อนนอนฉันชอบ ร้องรำนะคะ อ่า เป็นท่าลำเลย แต่ไม่ชอบร้องอะไร เสียงดังๆก็คือร้องตะโกน สุดท้ายค่ะ ก่อนนอนฉัน ร้องกล่อมเนาะ ร้องกล่อมน้องนอนเปลโอเค เรียบร้อยแล้วเปิดไปที่หน้า หกสิบแปด เลยค่ะ หกสิบแปด ในหน้านี้เนี่ย ให้นักเรียนเขียนชื่อคนที่เรารักนะคะ ก็อาจจะมีพออพอเมฆพ่อ มอแอแม่ไม่เอกแม่ ปออูปูไม่เอกปู ยออายาไม่เอกย่า ตออาตา และยออายอยายนั่นเองนะคะ หรือใครจะมีคนที่เรารักนอกเหนือจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และหน้าสุดท้ายวันนี้นะคะก็คือหน้า เจ็ดสิบ ให้นักเรียนคัดลายมือลงไปในหน้าที่ เจ็ดสิบ เลยนะคะ ถ้าเราคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดูได้เลยค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านและไม่ต้องส่งเข้าไปใน Classwork นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ